เฮ้ยดอกอะไรวะ
เฮ้ยนี่มันมึงดูดิแม่ง drop ตรงกลางเป๊ะเลยอ่ะ
เฮ้ย
แบบฆ่า
นี่มัน
อีกแล้วจะร้องอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวอันนี้
<laughs> ร้องอีกแล้ว
มัน เสียมที่ถูกเลือกครับผม ปล่อยไปไม่ได้นะครับต้องเก็บมา เอ้ยใครยิงอะไรใครยิงอะไร
มีคนยิงกูไอ้ตัด
ตายยัง
fucking head
ยัง
ยัง
เข้าหอเข้าหอ
มึงเข้าหอพักใช่ไหมอีดอก
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างนอกประตู
เจอแล้ว
แม่งมันจะเอาอะไรกับฟาร์มวะเนี่ย
มึงคิดว่ามึงจะฟาร์มเหรอ
เอาละครับหน่วยลูกเสือชาวบ้านนะครับ พร้อมแล้วครับ
ไม่อยากอ่ะ
ค่อนข้างอยู่
มันว้าไปด้วย
เอ้ยโหตาย
อืม อืมอืม
กูมีปัญหาอยู่กับซอมบี้ครับตอนนี้
อันนั้นโอ้ยหวายค่าได้แล้ว
นั่นนะเดี๋ยวกู
ฆ่าคนนะ
นะเดี๋ยวกูไปเก็บของเดี๋ยวกูไปเก็บของ
ข้าคนหวายอยู่ดีๆเราไปปรับเป็น
ก็เพื่อดอกเมล็ดไง
first person เฮ้ย third person
กด H กด H กด H
กด H กด H
โอเคขอบคุณครับ
H ยังหลบ
H H down forward ตืดตืด
ตืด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 
เฮ้ยโอ้
ติดเฮ้ยเสื้อสีแดงข้างหน้าเนี่ยมาช่วยหน่อยเร็ว
where is my ของก็อยู่เหมือนเดิมมะ
น่ะไหวน่ะเห็นไหม
ไม่รู้ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเลย
<coughs>
โอเวลอีกอัน
ข้างหลังอ่ะมันอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ
นู่น
นู่นเลยเหรอ
เออมันไปตรงบ้านแล้ว
แล้ว มันมีปืนไหม
อันนัทไปตรงบ้านนั่นน่ะไม่มีมี
เตรียมปฏิบัติการตีหัว
ตายดิ ตาย
ไม่ได้อยู่อย่างสงบเลยนะ
ตายแล้ว
ตายแล้วเสื้อสีแดง
ไปครับ
โอเคครับ
นี่ครับ
กลุ่มลูกเสือชาวบ้าน
กลุ่มลูกเสือชาวบ้านปฏิบัติหน้าที่อย่างดีงามนะครับผมเสื้อดรอปด้วย
ทำไม
นะฮะวันนี้เรามาทำหน้าที่เป็นลูกเสือชาวบ้านกันเนาะ
ครับ ลูกเสือที่ดีครับ
ก็ นะช่วยๆกัน
ให้ช่วยกันหน่อยนะ
ช่วยกันหน่อย
เราก็คนไทยด้วยกัน
นะ ช่วยๆกันช่วยๆกัน
ช่วยกันหน่อยนะ
ต้อง
ช่วยกันนะ
นึกไม่ออกนึกไม่ออกครับ
ก็ ช่วยกันนั่นแหละนะ
เอ้ยบอยแบนด์ยังอยู่อีก2คนว่ะ
เราทำไงดีครับ
มีใครเลือดลดไหมเดี๋ยวครับแบนเดดให้
What we should
89 กูยังโออยู่
ก็โอเนาะ
ก็โอนะ
ก็โอเนาะ
ก็แบบไม่เลือกมากอ่ะ
ก็แบบ ตอแหลจริงเลยอ่ะ
ไอ้แก ร้อนอยู่
เฮ้ยมึงตอแหลกันจังเว้ยอี
บังแหล่ว่ะ
ดอก
บังแหล่ว่ะ
อีแรดอีแรดอีแรด อีแรงอีแรง
ไอ้เรดอ
กูถือร่มแล้วไม่มีใครทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคนี่กลุ่มลูกเสือเราต้องอยู่ด้วยกันไว้
กูรู้สึกชาวบ้านต้องถือร่มด้วยนะ
โอ้มีหน้าไม้ด้วยเหรอ
ถือร่มไปนะ
ถ้าเจอตะปูเก็บมาเดี๋ยวกูครับลูกธนูให้ได้
กู คือ กูเป็นหัวหน้าลูกเสือกลุ่มชาวบ้านไง ลูกเสือทุกท่าน
หัวหน้าหมู่หัวหน้าหมู่
หัวหน้าหมู่คือหัวหน้าหมู่เรียงแถว
เอ้ยจบ
เอาแถวตอนเรียงสองจัดแถว
เอ้ย
เฮ้
มึงยื้อดิสัส
ไอเราเรียนรอดอเนี่ย
โทษครับโทษครับ
ขอแบบนั่ง
โอเค
นะ
ไป เดี๋ยวตอนเรียงหนึ่งปฏิบัติ
ไม่
เฮ้
เฮ้
ไป ไอ้ไม่จะฆ่าอย่างเดียวเลยสัส
ค่าย
จะฆ่าอีก
ค่ายอย่างเดียว
คุกเข่าก่อน
หัวหน้าหมู่แมนหน่อยหัวหน้าหมู่แมนหน่อย
ไม่อันนี้ ไอ้ตายกูถือล่มมึงดูด้วยเราเป็นหัวหน้าหมู่
นั่นคนหรือซอมบี้
กูถือร่มรู้ด้วยแหมเรื่องใหญ่นะถือร่มเนี่ย
ไม่ใช่ซอมบี้เป็นล้านเลยหรือเปล่า
ก็อ้อมไปดี
<coughs> ไม่ถึงไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านกูนับแล้ว
เราอย่าง
อ๋อ เปรียบเปยเปรียบเปยโอ้ย
งอสระโอไม่คอควายกะลัน
ไม่มีกะลันมึงเพิ่มกะลันมาอีกแล้วในครั้งเนี้ย
มึงก็ออตามกูปะ
ไม่
ตอนนั้นมึงออตามกูอย่า
ค่าทำไมวิว
เอ้ยระวังหินนะครับระวังหินนะครับเด็กๆระวังหินนะเด็กๆระวังสะดุดนะลูกนะ
อะไรอะไร อะไรวะ
นี่หินตรงนี้ลูกระวังสะดุดลูกระวังสะดุดมาระวังสะดุดนะลูกนะ
ปัญญาอ่อนสะดุดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวกูเดินข้ามให้ดูบึดบึด
ไหนครับไหนครับ
บึดบึด
ไหนครับปัญญาอ่อนแล้วกู
บึดครับผม
ลบมึง10 คะแนนเลยเฮีย
ไม่เอาครับขอโทษครับหัวหน้าครับ ไม่อยากซ่อม
มาทุกคนอันนี้เราเจอกับดักนะเราจะลองไปเหยียบกันไหม
ไม่เอาครับ
ไม่ตายดิ
มันเจ็บมากครับเจ็บขั้นตายเลยครับ
เหมือนแบบปัญญาอ่อนเฮ้ย เจอคนละครับ
คนไหนครับ
ไม่มีอะไรเลยเราไปทักทายลูกเสือชาวบ้านเขาดีกว่า
โอเคครับโอเคครับ เอ้ยเข้าไปเดินร้องเพลงเลยอ่ะ
มันเยอะ
อะไร
ร้องเพลงลูกเสือไง
แบบฮ่าให้ฮ่าให้
ฮ่า มันไม่ใช่ลูกเสือแล้วมันกีฬาสีแล้วมันกีฬาสีฮ่า
กีฬากีฬากีฬาพิเศษ
เอา
เฮ้ยถ้ามันเล่นงี้ต้องเปลี่ยนเสื้อแล้ว
หมอบหมอบหมอบไอ้ก้อนกูบอกให้หมอบมึงสู้ซอมบี้เอาไป
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยังไอ้นั่นอยู่เลยจะหมอบนะ
อะไรวะอะไรของพวกมึงเนี่ย
ไปมา
ทำอะไรกัน
เฮ้ยไหว
ไหนไหนครับอะไรครับ
เฮ้ยลูกเสือลูกเสือลูกเสือโดนโดนโดนอุ้ย
อุ้ย drop ปืนเออโอเคไม่ drop
อันหนึ่ง
หายไปแล้วปืนอ่ะ
กูดูก่อน <laughs> อยู่กูนี่แหละ
อันนี้เขาดูหนังด้วยกันหรือเปล่าครับเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ครับ เขาคงมีเวลา
เอ้ยมี4 นัดใครจะเอามาเอา
เออ ชิบหายแล้วครับผม
อยู่กูก่อนมาเอามาเนี่ยอยู่ปืนอยู่นี่ปืนมาเอาปืน
เอาอะไร
เดี๋ยวกูจัดการซอมโบ้เอง
โอ้มีลูกกระสุนด้วย
เฮ้ยเย้เท่กูเปิดเซิร์ฟของตุกูเองได้แล้ว
ขวัญขวัญนี่ดีว่ะ เปิดเซิร์ฟแล้วแหละกูก็ไปยาวแล้วแหละเซิร์ฟเนี่ย
เอา ลูกเสือ เข้ามา
ไหน
กูเปิด
ประจำที่
ครับผม
เซิร์ฟกูทิ้งไว้นั่นแหละ
ศัตรูอยู่ข้างหน้า เจ้าเป็นใครกันข้าคือลูกเสือชาวบ้าน
ข้าลูกเสือเชื่อไทย
กูว่าโดนแล้วแหละไอ้เหี้ย
ใจเคารพ
ใจเคารพ
เอ้ยมึง
ขอนอมนบ
อย่าไปขู่เขาดิ
นบ
โดนแน่
อาจพระองค์
เรามาอย่างสันติไม่ต้องกลัว
หากนายเป็น
เราเป็นลูกเสือ
ชูสามนิ้ว
ลูกเสือ
ชาวบ้าน
ยกขึ้นมาสามเอ้ยมึงยิงเขาทำไม
ชูสามนิ้วชูสามนิ้ว
ยกขึ้นมา3 นิ้วเร็ว เอาเนี่ยเอาเพื่อนลูกเสือเราตายแล้วเนี่ยมึงอะไร
เพื่อนลูกเสือเราตาย
เพื่อนลูกเสือเราตายแล้วเนี่ย มึงแม่งทำร้ายพวกตัวเองทำไมวะ โอเคตึกนั้นไม่มีอะไรบังออกมา
โอเคไม่กูมาโดบยาเฉยมึงเงียบเอาไว้นะ
มาโดบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเสือไม่ติดสารเสพติดนะครับ
ไม่คือเราโดบยาคูกันอยู่
อ๋อโดยาคูอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผม
สรุปใครเป็นหัวหน้าหมู่วะ กูเริ่มไม่ได้ใจแล้ว
เรา เฮ้ยเราต้องเตือนสติกันหน่อยนะ
เออใช่
เฮ้ยใครครับผมมีรถมาครับเอ้ยไอ้นี่คนเดิมไหมเนี่ยชุดคล้ายๆ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ย เออเฮ้ยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันตายในฝูงซอมบี้
เฮ้ยลูกเสือลูกเสือใจเย็น ลาก่อนลูกเสือ
แต่นะซอมบี้เข้ามานะ
เอ้ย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 อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหนีดิหนี ไหวกระโดด
ติด โอ้ย หายแล้วลูกเสือครับเหลือ 5% ครับ นี่อาจจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ซอมบี้3ตัวอยู่ในบ้านจ้า
ไอ้นั่นมาขับรถมาพามาเพียบเลย
2
โอ้ยไม่น่าเป็นเรื่อง กูไม่กล้าเข้าไปเสี่ยงแล้วเนี่ย
ใครไปทำมาอีกให้รู้นะ
เรียบร้อยครับ ลูกเสือเสียแล้วครับท่านหนึ่ง
ไหวอยู่ไหน
เดี๋ยวนะฮะ
ลูกเสือเสียแล้ว
ลูกเสือเสีย
ใครเอาไหวตายแล้วเหรอ
ลูกเสือเก็ตแล้ว
อ้าวอยู่ชาร์ลอตทาวน์ครับไม่ต้องกลัวครับของไว้ตรงนั้นเลยนะฮะ
เขาเข้าหวายเหรอหรือใครฆ่า
ปอมซอมบี้
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เยอะ
เอ้ยลูกเสือลูกเสือลูกเสือสวัสดีเพื่อน
เอ้ยดูแชทเราอายุ13
อ้าวชิบหายแล้วไอ้ที่ก่อนมันไปฆ่าลูกเสือเชื้อไทยอีกแล้ว
เออมันฆ่าพวกของทำไมวะ
มันแบบมันสงสัยไม่ใช่เชื้อไทยว่ามันปนจีนนิดๆเปล่าไอ้เหี้ยมันเลยฆ่า
เออ ลูกเสือมันทั่วโลกเว้ย
ให้ไปชาลอตเอาไว้
ฮะ
ฆ่าแม่งเลย
ลูกเสือแบบ เออกูเจอใครกูฆ่ามันอะ
มึงอย่าเพิ่งรูทของกูนะกูกำลังกลับไปเอา
อันนี้ไม่ใช่ลูกเสือแล้วนะ
ลูกแมว
กูแบบลูกเสือเชื้อไทยใจ
ลูกหมา
แบบครบๆอะ
มีซอมบี้ตามอยู่ข้างหลังแล้วมันก็ตามกูแล้วไอ้ก้อน ออกอาวุธออกอาวุธ
ออก
ไหวระวังนะเยอะ
อาวุธ
โอ้ย กัดกูจนได้เนาะ แล้วมันคานมันเป็นอะไรเลยเนี่ยมันมาจากไหนเยอะแยะกูต้องออกจากเมืองแล้วกูอยู่ไม่ได้
ไหวทำอะไร ไหวมาทางนี้มา
โอ้
โอ้โหกู
โอ้ย
เข้ามาเซิร์ฟเต็มพอดีเลย
มาอีกเพียบเลยอ่ะ
จริงเดยวเบน
24 24เลยเนี่ยตอนนี้
โอ้ยออกเมืองแล้วมันไม่ตามใช่ไหม กูไปไหนไม่รู้แหละแต่ขอออกก่อน ลูกเสือเยอะเกินใจเย็นลูกเสือ โอ้ย
อันนั้นมีเซนเซอร์
ข้าว
เฮ้ยเลิกตามจริงด้วยมันไปตามมึงแทนนัด
เฮ้ยไอ้เฮียมึงอย่ามา turn down แถวนี้ดิ
Turn down for what
เฮ้ย
ดูมึงหัวเราะ
อะไรเรา ตอนนี้กูไปนี่ดีกว่าวะ
เฮ้ยไปไหนไม่เอาแล้ว
กลับมาตรงนี้อีกไอ้เฟิร์นวูด เฮ้ยหรือว่าเราจะไป ล่าท้ามีนดีมีนอยู่ไหนวะ
ดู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 
กูเจอถังแก๊ส
ดูดูนั่นคือกูเองไม่ใช่ถังแก๊ส
ไม่กูจิบถังแก๊สเจอถังแก๊ส
มึงจิบเหรอ
ใช่กู
มึงจิบใช่ไหม
ได้แล้ว
กูนึกว่ามึงมาแบบจะเพ่กูอะ
อาเซเลเฮฮะเอเฮ
เฮ้ย อย่าเก็บชุดได้ปลอด
เฮเฮอาบาชาบาเฮปา
ได้โปรด
เออโนเรเรเร
อาชาปาชาเฮบาบาบาเฮวาชา
บาบี อาเซเลเฮฮะเอเฮ
ที่มันมั่วจังวะ
อาเซเลเบเรเบโบวาเกเรโบรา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 บี
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
เฮ้ยพวกเราเป็นกลุ่มลูกเสือชาวบ้านยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ยกมือ put your hands up put your hands up now ยกมือขึ้นเร็วแล้วหมุนหมุนด้วยเอ้าเอาต่อย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
แล้วหมุนหมุน
หมุนเงิน
ชูมือมึงดูมันดีมึงดูมันกลัวดิ
บอกไปมา
มันเดินถอยหลังช้าๆ
ชูมือขึ้นไอ้เฮียพี่
ลูกเสือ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 ลูก
เป็น
เฮ้ย
เสือ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรามาจากทีมงาน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
4TH นะฮะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณนะครับ
จ้า wai4TH นะ
มาเรามาสัมภาษณ์เอ้ย
ใคร
เรามาสัมภาษณ์กันก่อนครับเรามาสัมภาษณ์กันก่อน
อย่าหนีครับอย่าหนี
เราไม่ทำอะไรหรอก
คุณไม่ผิดครับคุณไม่ผิด
มึงพูดไม่ทำอะไรหรอกเนี่ยยิ่งน่าสงสัยแล้วมึงถือมีดด้วยทั้งคู่เลย
อ่ะนะครับผมถือปืนก็ได้ผมไม่ถือมีดแล้วอ่ะ
โอเค
เอ้ย
ถือปืนก็ได้
ชนเพื่อนดิมีน
โดนข่มขืนแน่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณยังไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
เรามาอยู่กัน
สวัสดีจ้า
คุณ ชื่ออะไรเนี่ย
เขาอาจจะไม่มีไมค์ก็ได้
มัน
คุณฟลุก
เอ้ย
เอ้ยซอมบี้ข้างหลังซอมบี้ข้างหลัง
เอ้ยเอ้ ย
เฮ้ยซอมบี้ข้างหลังครับปล่อยครับกลุ่ม
และนี่คือสารคดีระหว่างเอ้ยปล่อยให้มันฆ่าเขาไปดิ โอ้ก่อน ไม่ทันแล้ว
กลุ่มมุสลิมชาวบ้านจะปกป้องคุณเองครับ
โอเคโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
เราจะทำทีว่าปกป้องเขานะกูละเสียวมึงชนจริงๆเลยมิน
มีมึงขับรถได้น่ากลัวโคตรเลย
ไม่กู
มีชนมาที่เอาแบบเป็นอุบัติเหตุอะ
control ได้
ชนมาดิชนมาดิ
ผมจะแบบว่า จะแบบ ปกป้องคุณเองครับ
ชนมาเลยชนมาเลย
เรารักคุณบอกเขาเรารักคุณเอ้ยใคร
ชนเลย มีนชนเลย
ไม่ต้องห่วงเรา
เดี๋ยวตรงนั้นใคร
เรารักคุณ
เอาโทษครับโทษครับ
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
เฮ้ยใคร
เฮ้ย
เนี่ยใครเนี่ยยิงอะไรฆ่าเลย
มีปืนยิงก่อนเลย
มีปืนฆ่าเลย
ปืนไม่มีแม็กเหรอก่อนถอยก่อน
เดี๋ยวมันจะโดนเราเลยเดี๋ยวเรายิงมันเองเนี่ยเดินสู้กับมันเนี่ย
เนี่ยมันเนี่ย
โอ้ยชิบหายยิงกู
เฮ้ยเดี๋ยวเราจัดการเอง
ศึกแห่งทศวรรษครับ อย่า friendly fire นะเว้ยเอ้ยมัน
เยี่ยม
หลับ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยเสื้อกางเกงเสื้อ
<laughs> อย่างกับแรงลงและปืนไม่เอาใช่ไหมเสร็จกูแล้ว